You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'd understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know.
กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ววิ่งสายปื๊ดปื๊ดปื๊ดสับดิปัด อยู่ไหม ไม่อยู่อ่ะ โห อะไรวะ
วี่เลย เจนทูสีดำฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
ตัวมันอาจจะเล็กแหละเล็กๆเราไม่เอาอยู่แล้ว ถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องเอาครับ
เป็นทูสีดำกับปลาช่อนไซส์ปลาเค็มนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้กี่แต้ม
อุ๊ย
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่เลยฮะ หมายแตกเลยตัวเดียว อืม เกือบไม่รอด อืม gripper อยู่ไหน โอ้โห นี่เลยครับ กบยางเจนทูครับสีดำเข้าไปเต็มปากเลยกัดโคตรแรงเลยตัวนี้ไม่ระแวงเลย ไซส์ ไซส์เกือบโลเลยนะตัวนี้ วัดจากรองเท้าความยาว นี่ ปลายาวกว่า นะ แจ๋วเลยตัวแรกมาแล้วของผมไม่จัดไปดิปลาช่อนข้างทางครับ ไม่ ไม่รู้ไอ้สองคนนั้นมันมันมีอะไรกันนะน่าจะได้ปลา เดี๋ยวตามไปดูกัน เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ไปขิงมันกัน ไงบ้างเพื่อน เอ้ย ร้อนว่ะ ใครทำปลาใครทำปลาตกอ่ะ ฮะใครทำปลาตกวะ
โอ้ยเฮีย
ทำไมเนี่ยนู่นนู่นมันอยู่ตรงนู้นนู่นเพื่อนมันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นนู่น เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันอยู่ตรงนั้นนั่นนั่นน่ะ
ไปไกลๆไป
หืม ไปตีเลยนี่นี่นี่เห็นไหม
ไป
จิบแล้วน่ะจิบแล้วน่ะ
ไปเลยมึงไปเลย
ตรงนู้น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 นู่นนู่นนู่นฮะ
ไปมึงไม่เอา ไปเล่นไกลๆไป
อืมทำไมวะ แม่จะเดินมายืมครีมไงไม่มีครีมปลดป๋าไม่ใช่หรอก
ไป
ก็ยืมครีมหน่อยไม่ได้เหรอ
กูไม่มี
ฮะมึงเอาไว้ไหน
อยู่กับเป้
ทำไมไม่เอาครีมมาวะ อืม อันนี้ใครใครทำปลาตกวะ ซื้อ โอ้โห อันเนี้ยพ่อมันนะนะลูก นี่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  เด็กน้อยน่ารัก อะไรนะ เฮ้ยใครบอก เฮ้ย เสียใจเลยแล้วปลดปาก อะไรนะ
สะบัดทิ้งแล้วมันไม่หลุด
อย่า ไม่น่าเก็บมาแล้วน่าปล่อยมันสงสารมันจบ
นี่ที่แล้วมึงเล็กกว่านี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน เนี่ยอันนี้มันต้องเปิดฝาอ่ะตัวเนี้ยมันยัดไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยวกูยัดให้
เอาเลย เอาน้ำออกก่อน ทำไมวะของมึงก็ใส่ได้เลยนี่ใส่รูข้างนี้ก็ได้นะรูระบายนะ
โอเค
เอาโอเค จริงๆก็ไม่น่าโกรธกันหรอก
ไม่ไม่ได้โกรธ
ใช่ไหม
ทีนี้ขวดแก
ฮะเอา เนี่ย มันยัดไม่ลงจบเอ้ยเห็นไหมมันติด
ลงมา
ลงแล้ว ย้ำอีกทีฮะไม่รู้จะมีตัวกัดหรือเปล่านะรอบเนี้ยลองดูไป ไม่แดก
หลอกสบายหลิวผมกระเด็นเลยพี่
ไม่ริวขาดเลย
เรียบร้อย ใบหลิวกระเด็นไปแล้วเหยื่อตัวเก่ง มีใบหลิวไหมพี่
มีมี สู้เขาลูกบ้านเฮามันแรง
อุ้ย ไอ้ยะ ใหญ่เลย
ใช้ดิ ฮ่า มาไหมพนม ว่าอะ เจนทูสีดำนี่เต็มปากเลย ตกใจเลยครับ โอ้ใช้สวยอยู่นะตัวเนี้ย เต็มคอ จัดไป
ตัวที่สอง ของผมมาแล้วครับ กับ กบยางเจนวันสีส้มเขียว เต็มปากเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร่องสวนครับ สวยๆเลย ไปไม้เดียวนะครับได้เลย โอเคครับรอติดตามผลงานกันต่อครับ ตัวที่สามมาแล้วครับผมกับกบยาง เจนวัน สีส้มครับผม นี่ ของจริงเลยวันนี้ มาเลยครับตัวที่สี่ กับปลาช่อน เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกบยาง เจนวันสีส้มเขียวตัวเดิมครับ
ยกปากขึ้นหน่อย ใช้อะไร ใช้อีอะไร นี่นะครับปลาช่อนมาอีกตัวแล้วเจนทู โอ้ย สวยงาม จัดไป เจนวันสีเขียวครับนี่ ไม้เดียว ไม่ได้กดอัด แจ๋วเลย ได้แล้วโดนหุ้ยหลุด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  ฮะ โอ้โหหลุดอ่ะ โอเค เฮ้ย ปลาทูนี่ว่ะ เจนวัน สีสีอะไรสีน้ำตาลส้ม อือหือ อันนี้พ่อกับลูกมันละ ผอมแห้งแรงน้อย ว่าจะตีอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยเห็นมึงเดินมากูเลยไม่ตี เต็มคอ โอ้ยอ้วนปุ๊กเลยว่ะตัวเนี้ย
เจนวันเอ้ยเจนทูนะครับ
สีดำ
สีดำ
อือ
ไม่ออกไปเนี่ยทีไม่มี
ฮะ
ทีไม่มี
<laughs> หาลูกอ่ะ
พาเข้าไป
โอ้โห กี่ตัวแล้วเนี่ย ฮะ ไม่ใช่ในเนี้ย อุ้ย แอะแอะ โอ้ยใช้ได้วันนี้ ยังยังยังไม่ยังไม่สิ้นสุด <laughs> ไปเดี๋ยวลุยกันต่อ
เหยื่อเขาปากฉีกไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้โห เจ๊เท่เจ๊ตัวเป็นโลเลย ยีโดดทั้งตัว เออ โอ้ เป็นโลยแหละตัวเมื่อกี้ เชี่ย โอเคที่เดิม อ้าว หืม ไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> เจนวันสีเขียว ตัวน้อยหนึ่ง <laughs> วิท วัดบินเลย อ่ะ
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you.
Like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'd understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know.